สุขภัณฑ์ เฮ้ยเหรอพี่เบิร์ดสังฆทานเฮ้ยไม่ใช่พี่บุ๊กสุภการ
สุภกูลเฮ้ย
พี่เบิร์ดอะไรนะชีพจร
โคตรชื่อเยอะว่ะ
เออเบิร์ดเจนจาไปเบิร์ดชีพจรอะไรมาจากไหนวะ
มาจากที่นารูโตะ
นินจา
เขามากับมูซาชิ
มาจากเออใช่
เอาฟังครับ
เล่นได้เลยครับ
สาธุอยากให้โทรศัพท์กูถือไม่เถอะแล้วแม่กู เออกูถือท่าเดียวกับมึงแล้วอ่ะ แล้วของกูเนี่ยสองนิ้ว พอไหน พอป่ะมึง พอมะ เพลงแต่ที่ละเขาเล่นอ่ะแม่งกูร้องเป็นทุกเพลง แม่กูเปิดให้ฟังบ่อย วันระแวงเนี่ย โอ๊ยมา
ฉันคือสิ่งที่กันและกัน จบกันด้วยความเข้าใจ เธอเป็นอิสระแล้ว ขอให้เธอจง โชคดี กันก็รักไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่โทษทนใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว ไม่ต้องมีเงื่อนไข ซับซ้อน
ไอ้แม่น้องมาตอนไหนวะ ฮะน้องมาตอนไหนวะ กูจะไม่รู้ไหมล่ะ แม่แล้วเขานั่งรถกันหมดเลยอ่ะ ไอ้ไอ้
เอามาลูกจิตอาสาร้องได้ช่วย ขอให้เธอจง โชคดี รักรักไม่ก็ไม่ดี
อุ้ยอุ้ย
แล้วพอถอนใจ
อุ้ย โอ้ยพ่อกูดิ
จากนี้ไม่มี อยากที่ความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันก็รักเธออยู่แล้ว โลกหน่อย
มึงถ่ายแบบกูเนี่ย